อันดับแรกเลยนะภาพปัญหาส่วนตัวเลยครับผมก็คือปกติถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทานผลิตภัณฑ์ใช่ไหมรู้สึกว่ามีภารกิจอะไรครับมันจะหลั่งเร็วเสร็จเร็วนะกำลังฟินฟินอยู่มันก็จะถึงจุดสุดยอดจุดเสร็จเนี่ยไวขึ้นกำลังฟินอยู่เอ้าจบละอะไรเงี้ยทั้งเราด้วยทั้งแฟนด้วยใช่ไหมอันนี้ <laughs> จากที่ happy ก็มีช่วงเวลา happy แค่สั้นๆเนี่ยซึ่งเราอยากจะให้นานกว่านั้นใช่ไหมพอทานตัว Odd Odd ไปครับผมก็เสร็จสมอารมณ์หมายแล้วก็ยืดช่วงเวลาของความสุขบนเตียงได้นานขึ้นครับผมอันนี้ฟินแล้วก็ชอบมากๆเป็นการส่วนตัว คือแต่ก่อนเคยทานตัวอื่นใช่ไหม พอเสร็จภารกิจแล้ว มันยังโดดแล้วก็แข็งเวอร์อยู่อ่ะอันเนี้ยก็ไม่ค่อยโอเคซึ่งไอ้ตัวนี้เวลาเราทานอ่ะพอเราเสร็จภารกิจอ่ะมันก็อ่อนตัวลงเป็นธรรมชาติครับผมแล้วก็เวลาที่เราจะต่อรอบสองเนี่ยมันก็เร้าอารมณ์ได้ไวขึ้นง่ายขึ้นเออสำหรับคนที่ชอบเบิ้ลนะมันจะทำให้เราเบิ้ลได้ง่ายแล้วก็ไวก็ก็ทำให้ สนุกกับชีวิตได้ดีขึ้นครับผม ถ้าสำหรับผมนะครับผมก็ผลิตภัณฑ์มันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับที่จดทะเบียนเป็นแบบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ใช่แค่เรื่องฟินหลังเร็วหลังช้าอะไรพวกนี้อย่างเดียวคือมันจะบำรุงสุขภาพองค์รวมของเราด้วยทำให้ระยะยาวครับผมเรามีสุขภาพแข็งแรงได้ด้วยครับผม มีครั้งหนึ่งครับผมปกติมันจะทานแค่หนึ่งแคปซูลใช่ไหมแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งผมลองสองแคปซูลเนาะโอ้โหอันนี้ครับผมทำภารกิจได้เบิ้ลรอบได้แล้วก็ตอนเช้าอ่ะปกติผมไปฉี่ใช่ไหมเออไปฉี่แล้วมันก็แข็งตัวปกติใช่ไหมแล้วก็พอฉี่เสร็จมันก็เรียบร้อยไม่มีอะไรใช่ไหมอันเนี้ยพอผมทานทานสองแคปซูลใช่ไหมตอนเช้าอ่ะตื่นเช้ามามันก็แข็งปกติแหละแต่พอผมไปสะกิดน้องชายนิดนึงใช่ไหมโอ้โหมันเด้งสู้มือขึ้นมาเลยก็แปลว่าช่วยบำรุงความปึงปังแข็งแรงได้ดีมากๆเลยครับผม